สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับเนาะ นี่ก็พอกับช่องวินวินคนหากินแหลกคือเก่าคือหลังครับ พอกันวันนี้ก็ในเช้าวันเสาร์ที่สามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับเนาะ สวัสดีไปยัง เอฟ ซี สุผู้สุคนครับรวมทั้งผู้เข้ามาเวิงทั่วโลกนะครับ นี่ครับเห็ดระโงกนะครับเนาะ เขารายการมื้อนี้ครับ สี่จูมพี่น้อง อยู่นี่สองครับ ดอกหนึ่งหาจูมพี่น้องครับ อีกสองเนาะครับพี่น้องครับ จูมงามเลยนะครับเนาะ กระตาไม้พร้อมนะครับมื้อนี้บัน
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง
เฮ็ดหยังบัน
เห็ดผึ้งไข่พี่น้องมึงเนี่ย เห็นบ่จ้ะ
เก็บเห็ดระโงก้
เฮ
ขาวแล้วก็มาเห็ดผึ้งไข่ครับ ไอ้ดอกที่สองครับ
นี่พี่น้องพ่อแม่พี่น้องอ้วนขนาดเลยเด้ อ้วน สลอง
สองพี่น้อง
พ่อแม่พี่น้องอีกสองดอกจ้ะ อ้วนตุปุเลยจ้ะ
มาเห็ดไข่
พี่น้องเราเห็ดไข่ตัวเมื่อวานนี้เนาะ
ตุบพกไว้ครับ
ตัวโปกไว้อ้าว นี่จ้ะ โอ้ยดอกมันไหมงามคัก ฮะดอกนี้น้ำ อ้าวพี่น้องตัวนี้ผสมบูรณ์หาดอกน้อยปกไว้อีกก่อนเนาะ
โอ้ยพี่น้องเมื่อวาน
โอ้ยพี่น้องเอ้ยบาน <laughs> อยู่โพนเห็ดไข่
อยู่ตีน ตีนโพนเห็ดไข่ครับ
ตัวนี้ให้เพิ่นบานเนาะหุ่น เอ้า มาแล้วปะ อ่า ผึ่งไข่จ้ะ ไปพี่น้องเอาเห็ดแดงหนาก็นอกจังไปหาเห็ดกอต่อ งามงาม เอาพี่น้อง เห็ดแดงอีกเนาะ
เหลืองจูมอีกดอกหนึงนะครับเนาะ ดอกน้อยๆมินิครับ เห็ดระโงกหน่อยแล้วก็เห็ดแดง
พี่น้อง เห็ดแดงพี่น้อง ถ้าอยู่พี่น้องมันยังจูมงามอยู่จ้ะ
แดงแล้วก็เห็ดผึ้งไข่พี่น้องมา
พี่น้องเบิ่งขาเพิ่น ตุบปุอยู่ได้จ้ะ เอาพ่อแม่พี่น้องเห็ดละโงกอีกเนาะจ้ะเนาะ
ผึ้งไข่ ผึ้งไข่แล้วก็มาเห็ดระโงก
โอ้ต่อเลยจ้า
อยู่พุ่นอีกสองครับ
อีกสองเนาะพี่น้องเนาะ
สองพี่น้อง
เดี๋ยวพี่น้องเอ้ยละโงกขาวจ้า นี่แต่จูมได้จ้ะ ไปกันต่อเนาะ พี่น้องมาจ้ะเห็ดละโงกเนาะจ้ะเนาะ
หมูมัน
มันนี้มันเห็ดละโงกเนาะพี่น้องมันนี้เนาะ มาพี่น้อง
นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง
นี่หมูเพิ่นจ้ะ ไปพี่น้องไป
พี่น้อง
มาพี่น้องเห็ดละโงกอีกเนาะจ้ะเห็ดละโงกขาว
อีกดอกหนึ่งครับ
สองดอกจ้ะ ได้แล้ววะ
เพิ่งข้าวหน่อยครับบัน นะครับเนาะ ดอกงามๆเลยครับ อ่าพี่น้องบันครับบัน
อ่าพี่น้อง
วู้ตอนสอนพี่น้อง โอ้สั่นสั่น กล่องสั่นครับ
ตื่นเต้นพี่น้อง พี่จุ้มใหญ่
อ่ะพี่น้อง กำลังทัวกลตาใหญ่มานี่แล้วก็มาเฮ็ดผึ่งไข่พี่น้อง ดอกจุ๊บอ้อๆเลย แล้วก็มาจัดของใหญ่บัน
อ๋อพี่น้อง ปก
ผึ่งไข่ครับ
ปกไปลงพี่น้องโจนว่าใหญ่
พี่น้องหมูเฮ็ดผึ่งไข่นะครับมามาเฮ็ดผึ่งไข่ไป
ขาพี่น้อง ตุ๊ปู้อยู่ขาเหมือน
พี่น้องบัน
เฮ็ดละโงกพี่น้องโงกอีกแล้วจ้า
อยู่พุ่นอีก ครับไปเบิ่งอยู่พุ่นอีกนะครับ
มาพี่น้องพี่อีก
มีแนวมากินหัวมันนะ
จักสิหูว่าเฮ็ดละโงกพี่น้อง
มันครับอีกตัวหนึ่ง
อีกจูมหนึงจ้ะ
อ่าอยู่พุ่นอีกสองนะครับ
มาพี่น้อง โงกอีกเนาะจ้ะ
วันนี้วันที่สามเด้อพี่น้องสามกรกฎาคมเมื่อวานลุ่นตามื้อนี้เป็นจังไดอาไปลุ้นกัน
มึงแน่พี่น้อง มีแต่สวยๆเด้อจ้ะมื้อนี้
ไข่หนึ่งพี่น้อง
ไข่หนึ่งพี่น้อง
เผิงนั่นนะครับพี่น้องมันครับ นี่ครับเห็ดเผิงหอมเผิงเหม็นนะครับเนาะ แกงแสบเหมือนกันครับ เหม็นเผิงหอมเลยก็มาเอาตั้งอยู่ทางเลยครับ
เห็ดละโงกเหลือง มองอัน
พี่น้องอีกจูมหนึ่งกับไข่หนึ่ง
อ้าวพี่น้องเอ้ยมันอยู่เลิกเนาะ
เอ้า
อ่ะจิ้มไหมจิ้มไหม
เอาเป็นยัง
เอาเป็นยังงามคือเก่าเอาตัวนี้
อ๋อจิ้มเลย
อ่ะสองเนาะจ้ะเนาะ
พี่น้องละโงกแล้วก็มาเห็ดผึ่งไข่ครับบัด จักดอกหนึ่งหนึ่ง
สามดอก
ผึ่งไข่แล้วก็มาไข่เห็ดละโงกพี่น้องละโงกย่างหนึ่งหนึ่ง
ละโงกขาว
โงกขาวพี่น้องมันขาวอีหลีตัวนี้ ผึ่งไข่นะครับพี่น้องก้อหนึ่งครับ ก้อใหญ่เลยครับ ต้องได้เอาเบิดนะครับเนาะ ครับ นี่
โอ้ยพี่น้องเอ้ยจะเป็นออนซ่อน เฮ็ดละโงกพี่น้องเอ้ย
ผมว่าเป็น
โผดโผด
ลูกตกเหือนว่าหันนี่ครับ
<laughs>
<laughs>
เฮ้
กีดของแท้เลยตัวนี้
ไข่ดอกน้อย โรบานมันเอาไปเฮ็ดเอาไปเฮ็ดเสือเนาะ
จน ครับไปเอาอีกอยู่พุ่นครับของแท้อยู่พุ่นบันมาเอาของแท้ครับบัน
โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮ้เฮ้
แล้วเก็บหมูเลี้ยงแล้วก็
เอาแต่นี้ก่อนไข่ก่อนเนาะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย โหดแถวบ้านมื้อนี้
จักดอกหนึ่งหนึ่ง
สองสามสี่ห้าหกดอกจ้า
นี่เห็นแต่เสียงห้องไหวๆครับ พอดสองหมู่
ดีใจแฮะ
ผุนไข่หนึ่งอยู่ไหนพุ่น นี่นะครับเนาะออกคักแล้วครับพี่น้อง
ค่ะ
แต่อยากคู่มองกันถ้าเบิ่งกันถ่ายคลิปด้วยครับเด้อ
อุ้ยเหยียบเห็ดอันนี้
แล้วก็มาโอ้ <laughs> เห็ดละโงกก็มาเพิ่งแต่พี่น้องนี่ครับ ดอกใหญ่ๆงามๆเลยนะครับเนาะ เห็ดผึ่งติ๋วครับ หรือว่าเห็ดผึ่งแดงคาสันนะครับเนาะ สีชมพูงามเลยครับ ติ๋วแล้วก็มาจัดละโงกอีกครับ อู้เครื่องตาใหญ่เลยมันเอาตาใหญ่ได้ครับมาครับ เผึ่งย่างบาน
เพิ่งขาลายพี่น้อง
สองดอกครับ
ท้องดอก
เห็ดเผิงดำครับบาน
โอ้ยพี่น้อง
ช่วงนี้มาไม้เห็ดเผิงนะครับเนาะ
พี่ดอกนี่
นี่ครับดอกหนึ่ง
อ่ะ โอ้โหน้ำปัก
เห็ดระโงกก่อนนะครับเอาเห็ดเผิงกันจน อ่ะขึ้นเครื่องหนึ่งละจูมอีกพี่น้องกันครับ เผิงดำ น้องระโงกเหลืองอีกสองดอกครับ
พี่น้อง
เผิงแดงขาลายพี่น้อง มางวดก่อนก็ดอกหนึ่งใส่ดอกมันเบิ่ง
มื้อนี้ก็ดอกหนึ่งพี่น้อง
พี่น้องเฮ็ดหยังบานนี้
เห็ดผึ้งแดงหลังแตกพี่น้อง
เบิ่งดอกเบิ่งทองมันเนี่ย นี่แหละครับ พี่น้องเผิงแดงล้างแตกเลยก็เผิงหยังมัน
เพิ่งดำพี่น้อง ซ้ำจานนี่ โอ้ยโผด เรียงเห็ด
เผิงดำแล้วก็มาล้างแหล่ครับพี่น้อง ดอกงามๆเลยนะครับเนาะ ยังน้องหนึ่งมัน
เห็ดระโงกเหลืองพี่น้องมีแต่ไข่เด้ ท้องหน่วย
กำลัง มันนี้กำลังหลายนะครับพี่น้องครับใช้แมนมาเบิ่งหัวอันมึง
เด้
เออแมนอยู่ครับเนาะ เอาไข่แล้วก็มาเอาจูมมันมัน
กับบานหนึ่งพี่น้องเอ้ยแต่เสียดายบานทีมนี้จ้า
นี่ครับบาน บานก็งามเหมือนกันนะครับเนาะ
อืม
เผิงหอมพี่น้องมันครับ เผิงคาคนหรือว่าเผิงหอมนี่นะครับเนาะ ดอกอีกดอกหนึ่งครับ จูมงามเลยนะครับเนาะพี่น้อง สาดครับบานครับ เก็บดอกนี่แหละเดี๋ยวไปหาหนึ่งหนึ่งนะครับไปสรุปเห็ดกันครับนี่ นี่นะครับเห็ดเผิงสาดครับ ครับบานก็มาพอน้องหนึ่งละเอาเห็ดมาให้ โอ้เขาเก็บถาครับทางนี้ ผมขาจะเปรี้ยวเห็ดเผิงอยู่หัน ภาพก็สะดุดนะครับเนาะเลยได้ลบออกสองสามช็อตครับ อันนี้แหละครับมาสรุปเห็ดกันครับ มันนี้กระตาใหญ่เลยครับกระตาใหม่ครับ
งานคือเก่าพี่น้อง
ประมาณจักโลหนึ่งมัน
ประมาณบ่ถือต้องไปสั่งเบิ่งเลยจ้ะ
<laughs> นี่ครับกระตาใหญ่นะครับเนาะมื้อนี้เนาะพุ่น กระตาประมาณ คันซ้ำนี้อยู่ประมาณ สี่ห้า โลอยู่นะครับ มาตรฐานคือเก่านะครับมันจะเป็นเห็ดเพิง กับบ่หลายครับระโงกนะครับส่วนหลายมื้อนี้ระโงกคัดนะครับดอกงามๆเลยนะครับเนาะ นี่ครับ เพื่อนพี่น้องครับ เอาไปคุยกันครับสิบอกพิกัดนำครับบ้านครับ นะครับพี่น้องนี่นะครับสรุปเฮ็ดกันมื้อนี้เฮ็ดเฮานะครับเนาะ ก็ได้หลายอยู่ครับบางหันบ่รุ่นอันนี้แล้วครับผมมาสิมาปิดคลิปมันขวมนะครับเนาะเลยเก็บใส่ไม้ <laughs> เก็บใส่ไม้มันเลยหล่นเลยครับมื้อนี้ ก็หลายอยู่ครับมื้อนี้ สี่ห้าโลอยู่ว่าครับเพราะว่ากระตาใหญ่กว่าเมื่อวานกระตาไปซื้อใหม่นะครับเนาะ นะครับพี่น้องพิกัดผมมาวันนี้นะครับไปทางใต้สำนักสงฆ์น้องจองห้องไห้ครับ ไปทางสะพานเหล็กหรือว่าสะพานดิงดองมันน้องแปลกนะครับเนาะ ก็ย่างอ้อมขึ้นมาครับ มาปิดคลิปอยู่นี่ครับอยู่ทิศใต้ของวัดประมาณร้อยเมตรนะครับเนาะ ในดอนคำพญาดอนนี่แหละครับ ตำบลห้วยคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเนาะ ผู้ใดเบิ่งคลิปจบนี่สิฮู้นะครับว่าผมเก็บอยู่ไสเฮ็ดแต่ละมือครับ มาทานเราครับมื้อนี้ครับ เอาละครับพ่อพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเป็นประโยชน์ต่อพ่อพี่น้องครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับสำหรับผู้ท่านติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำครับ เพื่อมีคอนเทนต์ใหม่ๆมีคลิปใหม่ๆมาก็จะได้มีข่าวสารใหม่ๆจากป่ามาพ่อแม่พี่น้องก็จะได้ฮู้ก่อนไผนะครับเนาะ นี่แหละครับคลิปนี้ก็บ่เว้าหลายนะครับเวลาคือสิโดนแล้วนะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ